บีไซค่ะ นี่สำหรับผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องทานนะคะ นี่ บีไซตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ cosmetic เป็นสมุนไพรที่เราสั่งจากโรงงานประเทศไต้หวันค่ะ เนื่องจากโรงงานนี้เป็น เป็นโรงงานที่ผลิตสมุนไพรที่ดีที่สุดของประเทศไต้หวัน เกี่ยวกับโรคผู้หญิงค่ะ ส่วนมากผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือน เรื่องช่องคลอดไม่ฟิตกระชับอกไม่ firm เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้ ถ้าคุณกินไปสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ มันก็จะไปปรับความสมดุลภายในผู้หญิง จะทำให้ประจำเดือนมาปกติ ถ้าคุณมีของตกค้างภายใน ผู้หญิงก็จะมีกลิ่นตัวของผู้หญิง ตัวนี้มันจะขับล้างภายในให้ และไปขับของเสียภายในร่างกายออกมา ก็จะช่วยระงับพวกกลิ่นภายใน และทำให้ช่องคลอดคุณฟิตกระชับ ภาคใต้ก็มีลูกค้าหลายคนที่ทานแล้ว เขาบอกว่าเขาทานวันละสามเม็ด ตอนแรกกินหนึ่งเม็ด หลังจากนั้นมาเขารู้สึกดีเขากินวันละสองเม็ด หลังจากนั้นมากินสามเม็ด ทำไมที่เขากินสามเม็ด สามีสั่งให้กินค่ะ สามีบอกว่าโอ้ยิ่งกินยิ่งฟิตกระชับค่ะ เพราะฉะนั้นลองกินนะคะ สาวๆทั้งหลายนะคะ